มาโอเคเนาะพี่น้องเนาะเปิดภาพมาบัดนี้บ่าวลีกำลังเข้า หอพักหรือว่าโรง หรือว่าบ้านพักหรือว่าสิว่าแนวใดนี่โรงแรมบ่แม่นบ่ หรือว่าอพาร์ตเมนต์บ่พี่น้องเอ้ยฮ้องไปได้หลายอย่างเนาะ อ่าห้องพักของบ่าวยาวเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะมารับทางบ่าวยาว อ่ะเด้ผู้นั่งเข้าเมาอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ เอ่อใส่ เอ่อมารับมาส่งพี่น้องเอ้ยเนาะไปนำกันแต่ละมื้อพี่น้องเอ้ยทางบ่าวยาวเพิ่นก็บ่มีพาหนะ อ่ามีแต่มอไซค์ไปไสมาไสก็ยากว่าซั่นเนาะ โอ้ยพี่น้องเอ้ยโดย <laughs> สบายดีเด้อบ่าวยาวเด้อ <laughs> คือเฮ็ดโตโซอยู่แท้ อ่า
สบายดี
โดยเชิญเชิญท่านประธานเชิญเชิญ
ถ่ายคลิปบ่
โดยก็ถ่ายคลิปนี่แหละ อ่า เอาพี่น้องเนาะ โอเค มามา
เลย
เชิญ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  ไปลงเปิดประตูให้ช่ำเนาะ
โอ้ยเนาะเอาใหม่บ่
<laughs> โอ้ยก็พอแล้วมันสายเลย
เลยเลย
พี่น้องเอ้ยโอเค
แป๊บแป๊บนึง
ฮึบอื
มาเขาจะไปบ่
มก็ได้อยู่มา หันมาหาข่อยน้ำหน่อยเด้อ
เลย
อืม
ไปไปพี่น้องเลยลูกน้องมาครับ
ลูกน้อง <laughs> เออก็แม่นอยู่แม่นอยู่แม่นอยู่เออเอาเอาเอาลูกน้องกับลูกน้อง
เอามาเลยจ้ะ
นี่หน่อยเอามาหับทางบ่อยาวเพิ่นแหละ บ่ลีสิเข้าห้านแลกเปลี่ยนเงินตราพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
อ่าเฮ็ดได้ใดดีเด้เนาะมื้ออื่นนี่พี่น้องเอ้ยเนาะ
มีหยังได้ปรึกษากันดีกว่า
อัน บ่ลีอยากแบบว่า หาแนวเซอร์ไพรส์บ่เตียง
อื
นะบ่ยาวมันเป็นแนวนั้น
ม
เลยว่าก็เลยคิดได้เลยปิ้งอะไรกินนี่หั้นนะ
เซอร์ไพรส์แบบไหน
สิเอาก็จังว่านี่แหละก็ยังว่าอยู่เฮ้าง่วงง่วงเฮ้ย มันตื่นแล้วนี่ชนรถข่อยได้ <laughs> ขออภัยพี่น้องเอ้ยอัน ก็จังว่าสิเอาหยังเซอร์ไพรส์เราจังว่าเดี๋ยวนี้ อ่า ว่าบ่เตียงเพิ่นก็ช่วย บ่ลีนี่ช่วยหลายหั้นนะว่าง่ายๆพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
ถ้าจะว่าดึงขึ้นมา เลยก็ว่าได้เรื่อง
ทุกมื้อนี่แหละเนาะ
เรื่องคุมื้อนี่แหละเอ้าว่าง่ายๆช่วยตั้งแต่ช่วย บ่มีหยังเพิ่นพอมีเพิ่นก็ช่วยหั้นนะเพิ่นช่วยให้มี ช่วยจริงๆเพิ่นก็ช่วยคุคนเนาะเออเว้าเว้าเว้าแล้วก็ได้พี่น้องเอ้ย
แม่น
เพราะว่าปีหนึ่งแบบว่ามีครั้งหนึ่งบ่ลีก็คิดอยู่เดะ สิเอาหยังเดเซอร์ไพรส์เพิ่นจั่งว่า
ข้อยก็บ่ลงบ่บ่ลงบ่หลายดอก
เซอร์ไพรส์
ว่า
ก็ตามตามเรามีหั้นนะพี่น้องเอ้ย
เรามี ว่าสิซื้อเสื้อให้เพิ่นอยู่จักโต
ซื้อเสื้อบ่
แม่นข้อยเอาตามกำลัง
อื มเจ้าเจ้าเจ้า
ตามกำลังว่าซื้อเสื้อเป็นพวกเสื้อเชิ้ตให้เพิ่น
เข้าใจเข้าใจเพราะว่าทางบ่ยาวเองนี่ก็หากะ หากะเบิดหนี้เนาะ
หาสิปื้น
ว่าง่ายๆหากะเบิดหนี้แล้วก็ ยังกำลังตั้งโตอยู่พี่น้องเอ้ย
ภาระพี่น้องเอ้ย
แล้วก็จักหน่อยนี่ลูกออกอีกเด้นี่เนาะบ่ยาวนี่พี่น้องเอ้ย
เดือนหน้า
ความหมายว่าหั้นนะภาระนี่โอ้บ่อยากเว้าถึง
ไปเอ็กโกมาแล้ว
แอโกมาแล้วบ่
เพิ่นว่าเดือนสาม
เดือนสามนี่
ก็คือเบิดเบิดเดือนเบิดเบิดเดือนสิมานี่
อื
เบิดเดือนเบิดที่หนึ่ง
มโดย
ออกแล้ว
สรุปแล้วผู้ชายบ่ลูกเจ้าน่ะ
อ่าไปเอ็กโคแล้วผู้ชาย
เออหำใบรวยเนาะ
สิกรีอยู่
โดย <laughs> ขออภัยพี่น้องเพราะว่าบ้านเฮาเพิ่นเอิ้นมักเว้าหยอกกันนั่นน่ะนะ
เลย
หำใบรวยว่าซั่นให้กลัวหนูท้องขาว <laughs> เอ่อ จักข่อยสิเฮ็ดจั่งใดเด้เซอร์ไพรส์เลานี่เนาะ
พุ่นอัน เดี๋ยวหรอกข้อยสิไปซื้อเองข้อยหรอกเป็นแบบ
เออของเจ้าน่ะบ่เออก็อย่าก็อย่าแต่บ่พูดของข่อยได้แต่ของเจ้าเจ้าว่าเจ้าสิเอาเสื้อบ่
ข้อยบ่สิซื้อเสื้อข้อยจองแล้วตัวนี้
ไป ไปให้ ไปให้เลาหั้นนะ
หากบ่เกี่ยวดอกแล้วแต่ไผสิซื้อเนาะ
แม่นแม่นแม่นบ่เกี่ยวกันบ่เกี่ยวกันเพิ่นสิซื้อซื้อสิบโตคันมันเลาหลายเลาก็แบ่งมาให้ข้อย
แบบ บ่ได้เดะ
บ่เตียงเอ้าเป็นหยังเจ้าให้เลาแหละ
เราเราไปให้ต่อบ่
อ้าว ความหมายว่าเพิ่นให้แล้วก็เป็นของเพิ่นแล้วหั้นน่ะ
อืม
เฮาเฮาไปทวงเอาบ่ผิดเด้ว่ายาวเว้ย สมมุติข้อยให้เจ้าแล้วหั้นนะเจ้าจะไปให้ไผก็เรื่องของเจ้า
ของขวัญแล้วติ
แม่นเพราะว่ามันข้อยให้เจ้าแล้วมันเป็นของเจ้าเลยแต่ว่ามันคล้ายๆว่ามันน้ำใจเนาะ
แม่น
เอาให้มันคือว่าเสียน้ำใจหมู่หมู่ให้แล้วบัดไปให้คนอื่นก็บ่บ่คักอีกอ่า กับอันนี้ก็แม่นนี่บ่เตียงซื้อให้
ไม่บ่
ไม้ไม้กันสั่นเพิ่นก็เอาให้กินนี่
อืม
อันหนึ่งว่าเห็นไม้กันสั่นบ่ได้อยากเสียหลายจริงๆก็แม่นไม้ขาวที่เจ้ายืมข้อยใช้นั่นก็แม่น ของบ่เตียงเพิ่นซื้อให้เพิ่นพอมีเพิ่นก็ซื้อให้แต่อยู่ไทยหั้นน่ะ
โดย
หลายหลายหลายเบิดหลายอยู่เรือนชานเพิ่นก็ซอย ซอยบ่ลีหั้นน่ะเบิดหลายอยู่
ซื้อเสื้อคำทรายนี่บ่ให้เราใส่
<laughs> นี่บ่เดี๋ยวเบิ่งดูเดี๋ยวเบิ่งดู อันอย่าเสือกนี่บ่
อย่าเสือกเลย
หลายแล้วเนาะ
เนาะลองเบิ่งเลาสิว่าจั่งใดเลาสิว่าร้ายก็บ่
อย่าเสือก
อย่าเสือกก็
บ่เตียงอย่าเสือกบ่
เออ
อืม ไปเอาไปเบิ่งก่อนอ่าแลกเปลี่ยนเงินตรา อ่า ข้อยสิ ข้อยข้อยข้อยสิ อันนี้ข้อยอยากเอาแบบแปลกๆให้เลานี่นะว่าหยัง
ทองบ่
บ่แม่นทองดอกทองบ่ให้ดีกว่าทอง อ่าไปลงเบิ่งนำกันไป ร้านอัน ร้านสาวน้อยนี่ไป
น่ะ
ใช้ใช้ว่าทาลิปสติกบ่ทาแล้วบ่
ทาทา
<laughs> มามาหามาหั่นแลกเปลี่ยนเงินตราเพิ่นพี่น้องเอ้ย
เอาทานำแหน่
ฮะ โหทาก่อนทาก่อนงามๆก่อน
ทาก่อนทาก่อน
เอากล้องไหนบ่ได้เด้
ยังโสดอยู่
ยังโสดอยู่ โสดโสดลูกลูกสองบ่
ท้ายบอกคือเลย
โสดผัวติด
สดตัวปูดอยู่
มาบ่ได้กะมาบ่ได้กะโซดโซดโซดผู้ว่านี่แค่กระเต็กบด บดเตียงไงนะนะ
โสดบ่ ทั้งโสดทั้งโสดบ่ อืม
สมมติว่าพักก็ว่าเรื่องเห็ดกินบ่
มาแปลกเลย
เนาะเห็ดบ่กินน่ะบ่บ่
สน่อยมาแปลก
ทั้งโสดทั้งโสดติ
ต้องโสดต้องโสดต้องซิง
สดๆนี่บ่ปานใดดอกข้อยว่า
ตัว โอ้ยพี่น้องเอ้ยจักว่าปักตะไคร้ได้อยู่บ่
ปักตะไคร้ขยูเลยสบายดี
โดยสบายดีเด้ อพี่น้องเอ้ย
พักได้อยู่แต่สิเช้าเดี๋ยวผม
เออ เออเนาะ
เสียเงินเด้สาวตายิ้มหวานก็มาแล้ว
สตาร์ยิ้มบาน
ตอนนี้ว่าสบายดีถ่ายคลิปเด้อ
ไม่มีเงินไหนเงินบาทได้ไหนได้ไหม
เด้ อ อ่าเพิ่น
ตู้เย็น
อ่าบริการเพิ่นก่อนดอกก็ได้บ่เป็นหยังเฮาเฮานั่นแนวใดก็ได้ดอกเฮานะ อืม
ทั้งหน้า มื้อนี้ใช้บริการอย่างน้อโอนเงินโอนเงินแลกเงิน
ยืม
ยืมเงิน
ยืมมี
<laughs> สิยืมดีได้บ่ดีได้
ยืมได้ก็ได้เออได้ได้ได้
ยืมได้บ่ อืมพี่น้องเอ้ย อ่าพอเครดิตบ่ลีมันสูง
สูงทำไดสูงทำได
<laughs> สูงซับนี่ <laughs> พี่น้องเอ้ยอ่า กับถอนน้ำนี่หั่นแหละเดี๋ยวเบิ่งๆเงินเพราะว่าเงิน
เอาน้ำเย็นบ่ มีน้ำเย็นบ่หรือบ่เย็นก็ได้
น้ำหยังก็ได้
เงินอัน เอ่อผู้ใหญ่เพิ่นฝากมาเมื่อคืนนี่พี่น้องสี่สี่ห้าห้าพันนี่แหละเพิ่นฝากมา ห้าพันบาทห้าพันบาท
พันเหรียญ
โอ้ห้าพันเหรียญข้อยก็เบ่งได้กระเป๋าข่อยนี่เนาะ
โดย
อ่าพี่น้องเอ้ย
จ้าซื้อกระเป๋ามา
อันตัวอัน อันตัวเดียวเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยสิยืมบ่
แม่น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 
น่ายากแค่มาตัวเนี้ย
ทั้งยืมทั้งทอนทั้งอีหยังเด้ พี่น้องเอ้ยแปดแปดเก้าเก้าหนึ่งเก้าโอ้ยไปบอกรหัส
เลย
พี่น้องได้นี่บ่ได้เด้นี่ เอาใช้อันนั้นได้เจ้าขอขอบัญชีไทยนี่
บัญชีไทยบ่
น้องสตาร์บ่
อ่า เจ้าตาแป๊บเดียวเอาให้ก็ได้
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังให้เพิ่นขายหมดโลดเพราะว่าเฮาเฮาเฮาบ่นั่นก็ได้
หมอเป็นคนขายแล้วอะ
อืมกับสิไปเอาโทรศัพท์อีกเด้ โทรศัพท์
ไปโทรศัพท์รุ่นใหม่เลยบ่
ฝากเพิ่นเปลี่ยนจอ <laughs> แล้วจอมันตาย เออ
เลยบัญชีไทย
พี่น้องเอ้ย เอาได้บ่ตัวนี้ได้บ่
อ่าตัวนี้
ได้ละบ่หรือว่าได้ได คือว่าเป็นกรุงศรีแล้วบ่แม่นบ่
กรุงศรีก็มี
ตัวนี้ได้ละบ่ คือ
ตัวนี้ยังระงับอันเขาให้อัปเดตแต่ถามว่าอันน่ะบ่บ่แม่นเขาแค่อัปเดต
ดีๆนะเจ้าเอาดีๆนะเจ้า
อ้าวเพราะว่าสตาร์ว่าตอนตอนนี้บ่ได้หั้นนะผมเฮาก็เลยว่าเฮาก็ถามก่อน
เพราะว่าเขาให้อันเดี๋ยวนี้บ้านเพิ่นให้อัปเดตทุกสองเดือน
อืม
ก็เลยแบบย้านแบบขัดกับลูกค้าก็เลยเอากรุงศรีให้นำ
แต่ว่าตัวกี้นี่ก็ได้อยู่บ่ ว่าคันได้เฮาเอาตัวตัวกี้นี่ก็ได้เฮายันว่าเจ้าเจ้าลืมหั้นนะ เฮาได้เบิดเฮานะ
เดี๋ยวเอากรุงศรีให้ยืมก็ได้
นี่แหละบ่รีบไปหาไปย้ายมามื้อน่ะพี่น้องเอ้ย อ่าย้ายจากเครื่องเก่ามาใช้ได้แล้วได้แล้วก็บ่ได้ยากปานใด
ได้แล้วบ่
บ่มีธนาคารหยัง
ของเฮาเฮากสิกร
เลย
ไปย้ายไปไปย้ายเครื่องตัวนั้นมันเป็นเวอร์ชันเก่าหั้นนะบ่ยาวก็เลยไปย้ายมาเป็นเวอร์ชันตัวนี้มันอัปเดตได้ อ่า เอ เจ็ดสาม ตอนนั้นมัน
จะบ่ได้ถามเรื่องเปิดบ่
โอ้ เรื่องเรื่องเปิดมันก็เปิดขอยบ่ได้ถามแต่ว่าเปิดได้ถ้ามีบัตรแรงงาน
อ๋อ
บัตรสปอร์ตนี่บ่ได้เนาะซะน้อยเนาะ
อืมแม่พาสปอร์ตลาๆบ่ได้จ้ะ
อืมบ่บ่ได้ ต้องมีบัตรแรงงาน
จะเปิดอะไรดี
ของเมียข่อยได้บ่แม่นของข่อยได้
เมียเมียจะเปิดให้ได้บ่
มันบ่ได้แล้วมันมีบัญชีหนึ่งแหละ
อ๋อบ่ได้เนาะ
เออแม่น
เปิดซ้ำบ่ได้เนาะ
หรือว่าเปิดบัญชีอื่นได้บ่ธนาคารอื่น
บางบางเคสก็ต้องอ่ามีประกันภัย
แน่
เป็นจั่งซั้น
ข่อยอยากได้อยู่ข่อย
ลุงซีบ่จ๊ะ
โดยแป๊บนึงเรากำลังส่งมาให้
อืมๆโดยๆๆโอเค เจ้าอยากได้บัญชีไทยบ่
แม่
เอาน้ำสาวน้อยกว่าเราก็มีบัญชีห้านเรา
โอ้ยเนาะก็แม่นอยู่
เดี๋ยวเพิ่นอยากใช้ส่วนตัวเด้เงิน
แม่น
อืม
เข้า
บางทีเพิ่นโอนมามันบ่มีสลิปสลับเนาะ
แม่น
เอาสิมาตัวอำลามัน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 บ่แม่นบัดนี้
ยากอีก
<laughs> เลย
<laughs> เด้อเด้อกรุงศรีกรุงศรี First Choice แม่นอยู่ อืม สองเก้าสี่
คืออัน เปิดเดี๋ยวนี้ก็ต้องมีประกันภัยก็เพิ่นก็สามารถเปิดให้ได้
หนึ่งสี่สี่
อ๋อ
กับบัตรแรงงาน บัตรแรงงานก็คือว่าต้องมีแบบผู้ค้ำ ที่เราไปเฮ็ดเวียกอยู่ในจุดจุดนั้นแม่นบ่บ่ลี
แม่น
แม่น
บ่ค่อยเฮาก็บ่ค่อยรู้ปานใดนะเพราะว่าตอนนั้น เมียบ่าวลีเพิ่นมีบัตรแรงงานกับบ่าวลีนี่แหละพาเพิ่นไปเปิดเพิ่นก็บ่ได้
บ่ยาวก็มีอยู่ตอนนั้นแต่ว่าบ่ได้เปิดไว้ก็บ่ได้คิดว่าสิมาได้
บ่ได้ยากนะ
<laughs> สิได้ใช้เนาะ
แม่นสิได้ใช้
ก็ง่ายอยู่เพิ่นก็ง่ายอยู่เดะ
คิดว่าเจ้าของสิได้ไปไทยอีกเด้ตอน
อ่าเพิ่นก็บ่ได้ว่าแนวใด
ได้แล้วบ่
อืม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บใส่เลย เอ้าบ่ไปเว้ย
มาแม่มาแม่
บัญชีสาวน้อยเต็มแล้ว แม่นอยู่บ่แม่นแล้วชื่อเนาะแม่นบ่
แม่นแล้ว
โอเคโอเค เดี๋ยว อ่า ก็มื้อนี้เรตเรตเงินเท่าใดจ๊ะพันหนึ่ง
เรตมื้อนี้ กีบบาทกีบหกห้าสอง เงินขึ้น
ขึ้นสองพันกีบ
เงินขึ้นสอง
พันหนึ่งได้หกแสนห้าสิบสองพัน มาอ่า
แป๊บนึงเด้อขอบัตรนี้
เอาบาทบาทแรกกีบพี่น้องเอ้ยถ้าเป็นเงินเงินดอลลาร์ได้จะเท่าใด
ดอลลาร์นี่อยากดิ่งลงแหน่น้อยหนึ่ง
ถ้าสมมุติเฮาแลกเอาเท่าใดร้อยหนึ่ง เฮาเอาเงินบาทมาแลกเอานำนำเจ้าสินะ
เงินบาทมาแลกเอาเงินลงตอนนี้
ถามเพื่อพี่เพื่อน้องอยากรู้นำพี่น้องเอ้ย
สามพันสี่ เงินบาทมาแลกเอาเงินดอลลาร์บ่
แม่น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 
สามพันห้าประมาณ
ร้อยหนึ่งนะ
สาม
ปัญหากลมๆเลขกลมๆเลยบ่
เริ่มลงปานนั้นแล้วเฉพาะมื้อนี้
อืม
มื้อก่อนยังขึ้นน้อยๆหนึ่ง
อื
สี่หมื่น
อยู่ต่างประเทศก็จะ
ม
สามหมื่น
รุดหน้าในสามพันสี่ฮะ
ได้บ่ สามหมื่นสี่หมื่นได้บ่พันหนึ่ง
เอาพันหนึ่งมันสามหมื่นห้า
สามหมื่นห้า
ก็ว่าเราบอกสามสามห้าเด้ อ่าเป็นว่าสามหมื่นห้า
ก็อิงตามหางห้างเลย
แต่ว่าถ้าเราเอามาแลกได้ซะ สมมุติเราถือเงินดอลลาร์
คันเอาดอลลาร์มาแลกสามพันสี่แปดสิบ
ถือเงินร้อยหนึ่งร้อยดอลลาร์มาแลกนำเรา
แม่
ได้อยู่สามพันสี่ร้อยแปดสิบบาท เป็นเงินกีบได้จ้ะ
เป็นเงินกีบตอนนี้ได้อยู่สองล้านสองแสนปลายเมื่อวานนี้หกสิบห้าเมื่อนี้เบิ่งก็ได้ขึ้น
หนึ่งร้อยดอลลาร์ได้อยู่สอง
หกสิบเก้าสองล้านสองแสนหกสิบเก้า
สองล้านสองแสนหกสิบเก้าโอ้ถือว่าขึ้นได้เนาะข
โดยทั้งเงินมันนี่แก้วเลยแม่นสองล้านสองแสน
ึ้นอยู่ขึ้น อืมโดยโดยพี่น้องเอ้ย
มันขึ้นนะบ่
จังหวะขึ้นบ่ได้ลงหรือเฮาว่าผิดบ่
ก็เรตประมาณนี้ได้หลายคิดอยู่เดะ
อื
เงินบ่ปกติ
ม
เดี๋ยวนี้เรตมันจะผวนไปตลอด
อืมอืม
บางครั้งก็ฮอดสองล้านสามขึ้นอีกตามเรต
อ
สามอย่างอะแหละ
ืม
พวงรวมกัน
โดย โดยโดย
คำก็มีเกี่ยวเอาเป็นเงินบาทบ่หรือเงิน
เอาเป็นเงินบาทเงินบาทสี่พันที่เหลือเป็นเงินกีบมาให้เฮาก็ได้พันหนึ่ง
หนึ่งสอง
โอนโอนโอนไปหาพันพี่น้อยอืม
พันสิบหนึ่งร้อยอ๋อ
อืมโอเค
ได้เด้งๆไปแล้วต่อตา
อืม ตาตา
ไปขายขายหมูหุงข้าวอะไร
เนี่ยตาตา โอ้ขายหม้อแล้วบ่นะ
<laughs> เออเราก็ขายเบิดอะไรเนาะ
ต้องขายหม้อกินเนาะ
แหน่เด็กมาสองครบทุกอย่าง
<laughs> เอออ่า
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกแสนห้าสิบสองพัน
โดยโอเคกับหักหักเอาเบิดแล้วเนาะ
โดยตัวนี้จะพัดละซาแบบนี้คือเริ่มต่ออันนี้มันแม่
พัน สมมติว่า
เอาเพิ่นน่ะอันนั้นสิบห้า
สิบห้าแล้วแม่นตื่มให้เราอีกเพราะว่าร้อยหนึ่งเลยเจ็ดสิบห้าคือ
อืม
เต็มมาไปที่ตู้เพิ่น
ก็จะเอาให้มาลงพี่น้องเอ้ย
ต้องใช้แรงต้องใช้แรงหน่อยหนึ่ง
เออ
มันหนักเงินหนักเงิน
ครับผม
อ่าสมมติสมมติว่าพี่น้องโอนมาแต่ฝั่งไทยนี่พันหนึ่งนี่หักหักเท่าใดในหัน
อ่า หักสิบห้าบาท
สิบห้าบาท
แม่
หมื่นหนึ่งก็หักร้อยห้าสิบบ่
แม่น
เออขึ้นบ่เดี๋ยวนี้หรือว่าแนวใด
แม่นแต่ก่อนนะพวกเราเฮ็ด
แต่ก่อนน่ะสิบบาทเนาะ
รูปแลเขาอั่นทางร้านก็บ่มีบัญชีเป็นของตัวเองอะแหละ
แม่น
อื
แล้วอาศัยบัญชีแม่แล้วคือแม่เพิ่นจะอั่นบ่ได้
ม
ปกติหั้นเลาเอาซาวบาท
รับแบบนี้ ปกติแล้วสาว
เออแม่นบางห้านเพิ่นเอายี่สิบบาทได้เนาะบางห้านเพิ่นเอายี่สิบบาทพี่น้องพันบาทเนี่ยโอนมาเนี่ยเฮามาถอนเอานะคันเฮาสิบ่ได้เต็มพัน
แม่น โดย
อ่าสิสิเหลืออยู่เก้าร้อยแปดสิบบาทหรือว่าเก้าร้อยแปดสิบห้าบาทถ้ามาเอาอยู่นี่เนาะพันหนึ่งหั้นนะพี่น้องเอ้ย
แม่น แต่ทุกครั้งต้องให้ถามเลขบัญชีบ่คือแต่ก่อนแบบสามารถโอนลันได้เลยเพราะว่าบัญชีมักมีปัญหาเราต้องรู้ก่อนว่าลูกค้าโอนเฮ็ดหยังเราต้องรู้ตัวลูกค้า
เพลง เพลงมาน่ะ สามล้อนี่ไปไหนก็ม่วนนะสามล้อ
อืม
เพราะเดี๋ยวนี้บัญชีลาวมีปัญหาหลาย
สามสามล้อเลย
แต่คนลาว
โดยโดยโดย
ตาตาหัวเต้นแน่เต้นในเบอร์ตาตาจักบาทเอาสดนึงสดนึง
อ่า เอาช็อตหนึ่ง <laughs> จ้างแล้วก็แสนหนึ่งเราสิเต้นอยู่แล้วค่อยวะ
จ้างเลย
บ่บ่บ่จ้างแล้วเจ้าอยากให้แล้วเจ้าผู้อยากให้อยากเบิ่งเราเต้น
ก็เห็นแล้ว
อ่า
เห็นแล้วบ่
เดี๋ยวอยู่ไส
เห็นมือบุญนะ
มือ
เห็นเราเต้นบ่
เออตาตาตาบ่ได้สอบ
เห็นบ่เห็นบ่ยาวบ่
ยังยิงได้เห็นอยู่นอกยังยิงได้หนึ่ง
เออเออแม่ได้ยิงได้นี่
เรานั่นยิง
เจ้าอ๋อเจ้าบ่อ๋อก็เรียกว่าบ่ยาวนะ
เอิ้นต้าต้าต้าอยู่บ่ได้ซ้อม
อืม
บ่ได้ยินนั่นน่ะเออ
ค่าเด้ค่าหนา
ค่ะค่ะ
อ่า
หนาว
พี่น้องเอ้ยอ่าอ่าก็บ่อีหลีเว้าเข้าเรื่องเข้าราวได้บัดนี้พี่น้องยืมเงินได้มายืมเงินยืม
เท่าใดคะอ้าย
โดย
เด้ออย่าแต่ว่าจะบอกไผเด้อ
ได้ เอฟ ซีก็หาบอก
เด้อ แม่นห้ามบอก
บ่ให้ เอฟ ซี รู้
แม่นบ่ให้ เอฟ ซี ฮู้แต่ว่าแต่ว่าบ่ได้ปิดกล้อง
บ่บอกบ่ให้บ่ฮู้ได้บอกได้บอกได้กินนี่
พี่น้องเอ้ยเฮาอยากได้เงินดอนมีอยู่บ่จักพันหนึ่ง
แต่ส่วนใหญ่เงินบ่ได้ถอนเงินจะมีแต่เงินสดเอ้ยมี
เงินเงินใน
ได้เงินออก
มีแต่เงินในบัญชี
บัญชี
มีแต่เงินในบัญชีบ่
โดยหรือ
อ
มื้ออื่นเลย
ว่า
ืมหึ
อื่นนี่เราถอนมาให้บ่
ถอนให้ได้เพราะว่าย้านมีเงินขาดเงินมีกาอะไรเราส่วนใหญ่สิเน้น
ถอนให้ได้
มัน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 ก็บ่คักเนาะ
โอนเป็นหลัก
ก็คักคือเก่า
หึ
คักคือเก่าคลิปนี้เป็นคลิปเซิร์ฟๆซื่อๆ
ไอ้ ยันว่าบ่ยันว่ามียันว่ามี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 นำเรา
หาก็เอาให้ลูกค้าไป
มีมีมีรูปบ่ส่งรูปมาให้แหน่
ส่งรูป
รูปเงินดอนนะ
บ่ฮะ
โอ้มันก็หลายแล้วเนาะนำอันนั้น
อ่ามีมีมีจักใบตอนนี้ฮะ
เพราะว่าเราให้ลูกค้า ใบเดียว
มีใบเดียวนี่
เพราะว่าส่วนใหญ่เงินน่ะจะไว้ใน
ก็แม่น
อ่า
บัญชีมันเสี่ยงกับการขาดมีกาและเรตตก
ก็แม่นความเราอยู่มันมันเปื้อนหน่อยหนึ่งก็เอาบ่ได้
แม่น
อ
แล้วก็เลยืบ่ค่อยเก็บไว้
ม
มันเปื้อนหน่อยหนึ่งน่ะแบบว่ามันไปแลกบ่ได้หลาย
ปานใด
เพราะว่ามื้อน่ะเป็นวันเกิดบ่เตียงเพิ่นพี่น้อย
โอ้
ก็เลยอยากมายืมเงินไปสิไปเซอร์ไพรส์เพิ่น
แล้วตอนเช้าเลยบ่แป๊บเดียวหรือว่ามื้อนี้ก็ถอนได้ตอนนี้ยังถอนได้อยู่แล้วสิถอนไว้ให้ถอนแป๊บเดียว
มื้อ มื้อก็ได้
เบิ่นก็ได้เดี๋ยวเฮามาเบิ่นก็ได้
ตื่นตอนเช้า
สิเอาให้ตอนเช้าเลยเดี๋ยวสิถอนให้จักหน่อยนี้
เด้อเด้อเด้อ พี่น้อง
แต่ถอนแป๊บเดียวก็ได้
สิบสิบใบเด้อ
ได้ได้ได้
แต่แต่ว่ายืมก่อนได้
ได้ได้ได้
สิเอาไปเซอร์ไพรส์บ่เตียงเพิ่น
เลย
พี่น้องเอ้ยแต่ยืมเอา
ยืมเงินเซอร์ไพรส์
ยืม
เอาบัดเงินเดือนก็ยังออกเฮาก็มาทยอยจ่ายให้แล้วเนาะเท่าใดก็เท่าใดก็อันนี้ฮะเท่าใดก็
เอ้ยบ่เป็นหยังคน ร้อยหนึ่ง
อ่ะบ่อันว่าเงินบาทหั่นนะ
โอ้ยเนาะ
ๆสิคือเฮาอยู่
เออแล้วก็แล้วก็ว่าถูกได้ก็ร้อยหนึ่ง
ถามว่าเงิน ก็ร้อยหนึ่ง
เออ
เจ้าน่ะถามบ่ถูก
ข้อยถามบ่ถูกบ่
แม่น
เงินบาทเท่าใดเนาะ
เออเจ้าบ่ถามมาแลกเท่าไหร่เนาะเท่าไหร่ร้อยหนึ่งเหรอวะ
เออ เพราะว่าถามแล้วได้กินนี่
แม่น
เราว่าถามหาบ่ก็เลขกลมๆเลยบ่
แม่ ตัวเลขกันตอนนี้เรตประมาณนั้น
อื
เฉพาะมื้อนี้แต่เรตจะขึ้นตามเวลาและมื้อนั้นๆบ่รู้ว่าเรตเท่าใด
ม อื มพี่น้องบืนอย่าขึ้นได้เด้อ
เงินจะขึ้น
บืนอย่าขึ้นเด้ออ่าพี่น้องเอ้ย
เงินเขาแล้วสิไปถอนมาไว้ให้
โดยโอเคเอาสิบใบเด้อ
ได้ได้
อ่าก็มายืมยืมแล้วก่อนพี่น้องเฮ็ดได้ได้ซะอ่า
ยืมเงินเซอร์ไพรส์อ้าย
ยืมเงินเซอร์ไพรส์อ้าย
วันวันที่หนึ่งเดือนสอง
เซอร์ไพรส์ก็อยากเซอร์ไพรส์
บืน เบอร์อื่น
เกิดไอเตียง
อ่าแต่ว่าจักสิเซอร์ไพรส์บ่ยันเราเห็นแล้วข่อยว่าในคลิปนี้ก็ได้บางทีเราบ่เบิ่งก็มีได้งานเราหลายอ่า
บ่เบิ่งดอกเบิ่งแค่เซิบๆแต่ข้อยก็ผู้หนึ่งน่ะเฮ็ดเบิ่งแต่หัวข้อ
โดย พี่น้องไปโอเควันนี้แล้วก็ ฮะ
ฮะ
ไป <laughs> บ่แต่ว่าอันอันนี้นั่นอันอันคืนคืนโดยโดยอันว่าอัน
ถ้าเอาถ้าเอาพร้อมกันบ่
ผู้นี้สามเถื่อกินยังบ่ยิงยิงยุคืออยู่
เออเออบ่แต่แต่ว่าความหมายว่าถ้ามันขาดนิดนึงเพิ่นบ่เอานะอยู่บ้านเนาะเนาะ
เปื้อนก็บ่ได้
เลทตกบางอันก็หับซื้อ
เอาก็เอาแต่มันเด็ดมันตกเนาะ
แม่น
เอ
เลทจะตกหลาย
ซื้อได้
อ
รูดลื่นกันหลายเขาซื้อได้เขาจะซื้อ
แต่ว่า มันสิหลุดเงินนะ
หรือว่าเอาเงินบาทบ่เนาะ
เพราะว่าธนาคารบอก
บ่เงินบาทเฮาให้เรื่อยนะเฮาอยากเป็นเงินแบบแปลกๆนี่หั้นนะบ่เนี่ยฮะ
เงินโด่งบ่ เงินโด่ง
เงินหยังเงินโด
เงินเวียด
เงินเวียดก็มีบ่
บ่บ่
มีอยู่บ่เบิ่งหา
โอ้บ่ได้ถือมา
ตอนนี้มีบ่ อ
บ่มัก
เอาถือเลทถือเงินกีบอีกเด้
ื ม อ่าพี่น้อง
เอาเงินยวนดีกว่า
หรือว่าเอาเงินบาทบ่ไปให้เรา
เงินหยังก็ได้ทำเป็นข่อยนะ
เป็นเจ้าหาได้
บ่เล่าคือกัน
ก็ไม่ <laughs>
เงินกีบว่าจึงหลายแบบไปตึบเลยเงินกีบ
เอาเงินกีบบ่
เอาไปตัดบ่
ไอเดียว่ะ
ตัด
เนาะ
ตัดไปถอนมาให้เป็นตับเลย
แม่
อ่า
อืม มันบ่คักอีกติ
เดี๋ยวเป็นสั้นเลย
ปฏิว่าบอลี่รวยแท้มันบ่แม่นยืมพี่น้องเอ้ย
หรือว่าเอาเอาตัวนี้บ่
เออ เอาเงินเอาเงินนี่ไปคักบ่จังเนาะอันนี้เนาะ
เอาตัวนี้ป่ะ
อืมเบิ่ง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 ให้ซะน้อยเบิ่ง
เอาอันนี้เลยเหรอ
ขอเบิ่งแหน่เออเออขอเบิ่งขอเบิ่งขอขอจับแหน่ อ่า
อันนี้มีแต่สองล้าน ถ้าเป็นตัวนั้นชาวสามสิบล้านจักสิกระเป๋าหนึ่งอยู่
สองล้านบ่นี่ ป๊าดไปยังไงนะ
ใบสอง
เตรียม
ไปสองพัน
พัน
ไปเซอร์ไพรส์บ่เตียงเขาว่าเอาแบบนี้นี่แม่นอันนี้สองล้านบ่
สองล้าน
ถ้าว่าสามหมื่นมันได้จักล้านสามหมื่นห้า
สามห้า
มันสิได้จักโคตรอันนี้ อ่า
เศร้าสองล้านปลายป้าตุ๊
ชาวสองล้าน
โอ้นี่ห้ากะสองละอันนี้ห้ากะจะสองล้านนะ เฉพาะใบนั่น
สิบเอ็ดอัน
อันนี้อันนี้นี่ใบซอง
สี่สิบกว่า
อันนี้ใบสองพันเนาะ
สองล้าน
สิบอันกะสาม
แม่นแม่นแม่น
อื
ล้าน
ม
เศร้าเศร้ากว่าแล้วมันเป็นสี่สิบห้าเนี่ย
เออสี่สิบห้าโอ้
สี่สิบห้าโคตรรู้จัก
แต่อันนี้นี่เงินใหม่ ถ้าเฮามาแลกเอาเนี่ยเพิ่นต้องคิดเงินเพิ่ม
แม่นซื้อเอาว่าไง
ซื้อเฮาซื้อเงินเอาเงินซื้อเงินนะว่าง่ายๆพี่น้อง
สองสิบโคตรเนาะสิบสิบเอ็ดโคตร
อ่า
ปรึกษากันว่าสิเอาเงินยังดีนี่
โอ้อันนี้มันมันก็สิใหญ่โพดเนาะ
หลายโพดบ่
มันสิอลังการโพดน่ะนะพี่น้องเอ้ยว่า
ไปกระเป๋าแล้วไป
เอาย่อเป็นกระต่าไปเลยว่ะ
เนาะ บ่แบบเล่าก็สิว่ามันยากก็ได้ก็ดอแท้ มาประชดข่อยบ่ฮอดว่าอีกแล้ว
เงินเงินเรียนก็ได้เงินเรียนก็งาม
เอาเลย
โดยเพราะว่ายังบ่เคยเอาเงินเหรียญให้เลาจักเทื่อหั้นนะ
ยาไม่ใช่ปะ
ปีกายนี่ก็เอาเงินบาทให้เลา
หายาที่อื่นมา
อ่า อย่างๆบ่
ยายา
อย่าอย่าอย่าโอเคโอเคพี่น้องเอ้ย
ไป
ยาอยู่
ยาไปท่าปากนี่นะ
เป็นยัง
อืม
ตอบเป็นยัง
แห้งบ่
ปากเราเปื่อย
เมีย
เมียดูด
เมียตีปาก บ่แม่นเมียตีปาก
หน้ากันแล้ว
เออพี่น้องเอ้ย
ว่าว่าถือมาอยู่วะมาสิท่า
บ่กล้า
อืม
บ่แม่นแล้ว
ว่า ว่าไม่
บ่หยอกเด้อ
ไปสามารถสิสายเนาะสมควรแก่เวลาพี่น้องเอ้ย
ไปไปไป
เลย
อ่ามันเราต้องถามเรื่องขี้ดอกกำไรอีกได้บางทีมันหึงได้เราสิคืนแล้วเราเราสิคิดนำแนวใดหั้นนะ
บ่คันบ่โดนก็บ่เอาดอก
คันโดนคันโดนนี่คือซำใดสิเอา
คันโดนเลยว่ากันลังไหม
เราก็เปลี่ยนงานเด้อ้
<laughs> โอ ยพี่น้องก็เว้าให้พี่ให้น้องฟังหน่อยกว่าเผื่ออยากมีคนมายืมนำอีกเนาะ อ่า
ปกติบ่ค่อยปานใดเด้
บ่ค่อยเอาบ่หรือว่าแนวใด
บ่ค่อยมีให้อยู่
บ่ข่อยเอาเราเราข่อยเราก็บ่ได้เอามาข่อยเลย
อ่าก็บ่ได้เหิงแต่ข่อยมันสิเหิงกว่าหั้นเด้ ความหมายว่า สมมุติว่าเดือนหน้าเงินข่อยออกข่อยอาจสิบิให้เลาก่อนห้าร้อยดอลสินะ
เอ้ย
เดือนต่อไปอีกข่อยสิให้เลาอีกห้าร้อยดอลมันจึงครบพันดอลหั้นนะ
หลังไม้นะแบบนั้นกะ
หลังไม้
แม่นบ่ยาว
หลังไม่บ่
หลังไม้หลังไม้หมอ
อ่า เป็นแนวนั้นก็ข่อยสิถามเลานี่นะอืม
บ่เตียงจบแล้วบัดนี้โอ้ยน้องเอ้ยว่ากันขนาดนั้น
อย่าซะเนาะ
อย่าซะมันติ
บ่ให้ก็อย่าติ เอาเฮ็ดได้ไดฉันจากเซอร์ไพรส์นี่แหล้วอ้ายน้องพี่น้องเอ้ยเนาะปีหนึ่งมีแต่หนึ่งเฮ็ดได้ซะ
โอ้ย
สมัครเป็นน้องได้บ่
อ่า ฮะ
อีกสองเดือน
โอ้มันหลายคนแหละมันก็บ่ไหวแล้วเนาะอาจสินี่จัก อันนั้นเออเป็นตัวนั้นก็สิให้ได้อยู่จักมัดจักใดหยังสินะวันเกิดก็ได้
เป็นเอื้อยซะ
มันก็มันเกิดเนาะ
พี่น้องไปขอบใจหลายๆเด้อโดยโดยโดยห้านห้านประจำพี่น้องห้านอยู่ตลาด อ่าเซโนเฮานี่แหละพี่น้องก็น่าสิคุ้นหูคุ้นตากันดีอยู่ดอก
โสด
โสด
โสดสด
บ่สดบ่สด
โสด
บ่สด
โสด
สด
โสด
อ่ะสดกับสดเนาะ
<laughs> ผู้นี้เด้โสด
สดบ่
โสด
สดอีก
สด
โอ้
ลองไปเสียบตะไคร่พายุเข้าเลยวะ
ผลผลแห้งกว่าเก่า
แม่เลยวันนี้
เออ
อายุมาเลย
ไปเสียบปลั๊กตะไคร้บ่ใช่ผลยุทธแห้งหนักกว่าเก่ามันบวมหมดเลยเด้มันบวมหน้าหมดเลย
ไปยังเดือนนี้อยู่
ยังหัวอะไรเลยเจ็บปากเลย
เออ
ว่าว่าอย่าว่าหัวกัน
ไปไปซะพี่น้องไอ้ขอบใจหลายๆเนาะอ่ามีแต่บืนสิมาเอาล่ะสิ
ไปไปไปนะ
เลย
มาเจอกันเพราะว่าเซอร์ไพรส์เราตอนแลงพอดีละ ช่วงแลงๆ
เดี๋ยวจะ ให้เด็กน้อยไปขอไปฝากเอาสิบใบเนาะ
เจ้าเจ้าเจ้ามันต้องเป็นใบใหม่ๆนี่แหละเนาะ
เลยธนาคารส่วนใหญ่เขาจะไป
กระซ้ำนี่แหละเนาะ
เลย ไม่ซื้อเลยสำนี้
ยังใหม่อยู่บ่
ยังใหม่อยู่
ยังใหม่อยู่บ่ใหม่บันไดดอกข่อยว่า
เออ
ไม่แล้วไม่แล้ว
จอบจะเสียได้มาตีเนาะ
ไม่ไม่ใหม่ไม่
เออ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  โอเคโอเค
ใหม่ใหม่เป็นใหม่ใช่ไหม
ไปแล้วสัน
พี่น้องเอ้ย ไปไปซะ
ยังบ่ได้ยังได้ข่อยมื้อนี้
โดยสบายดีเด้อพี่น้องจบคลิปไว้ซ้ำนี้เลยมีแต่ว่าเฮาอ่ามื้ออื่นน่ะสิสิจังว่ากันเนาะ
ค่าแต่จะไพ่อ้ายเจ้าอยู่ได้นี่ โดย หาเบิ่งเนาะ
อ่ายันยันได้ไปสั่งเค้กสั่งหยังให้เพิ่นอีกเด้อนี่พี่น้องเอ้ยเพราะว่ามื้อเดียวกันวันเกิดบ่เตียงกับสาวบุญบ้านนา
อ๋อ
อันอยาก
บ่แม่นไกล
อ่าแม่นแม่นมื้อเดียวกันน่ะน่าจะได้มา
มื้อเดียวกันมื้อเดียวกัน
มาจัดนำกันบ่ได้ใดแต่จังว่ากัน
จักข่อยซื้อหยังให้เราเด้เงินบ่มีเด้ก็บ่มีแนวสิซื้ออะไรอยู่
ร้อยละยี่
โอ้
ได้อะไรยี่
พอแล้ว
ลังไหมลังไหม
นี่บ่ยาว
ฮะ
เราเป็นกระเพาะอยู่
เอาคือได้เนาะจักสิบขวดเลยคือได้ตัวนี้
นั่นนั่นบ่แม่นได้ดิ
บ่แม่นซ้ำบ่
เอาบ่แม่นบ่
หมดลูก
วันนึกว่ายากระเพาะ
เอาบ่แม่นบ่
เออบ่แม่นครับ
เป็นไข่ด้วยไป
โอ้
เป็นไข่
ย พี่น้องเอ้ยไปไปบ่หลายให้เงาพี่น้องพาไปถ่ายการถ่ายงานก่อนว่าเจอกันมื้ออื่นเด้อเนาะวันเกิดบ่เตียงเอ้ยบ่เตียงเดี๋ยวสิไปเซอร์ไพรส์เพิ่นแต่จังว่ากันเนาะ
เกิดไอ้เตียง
เลย
วันเกิดไอ้เตียงกับวันเกิดชาวบุญบ้านนาหรือว่าดองบุญนั่นแหละเนาะไปพี่น้องเอ้ย สบายดีบ๊ายบายเนาะ
ได้
เด้อ
สองสามสี่ห้าหก
อ่า เอาพี่น้องพอดี เราไปยืมเงินน้ำน้ำทางแม่มิกมาให้ก่อนเนาะ
หน่อย
อ่าบารี่อยากได้ไปเลยหั่นนะ
ต้องเลือกเลือก
และและให้ให้ซะน้อยนี่ไปคืนเราต่างหาก บารี่สิและให้เพิ่นคุยกันเองหั่นน่ะเดี๋ยวบารี่เอาไงบารี่เป็นหนี้แล้วอยู่ เราไปยืมมาให้ก่อนเนาะ
เลย
บารี่อยากได้สักสิบใบพี่น้องเอ้ย
ก็คือให้บ่เนาะเบิด
ฮะบ่เตียงนะ
บ่หรอกติ
ตอนนี้
อืมจังหวะกับจังหวะคันชุบเจ้าบิ้วช่วยกันให้เราให้กันแล้วก็น่าสิให้อยู่จังเลย อ่าพี่น้องเอ้ยมีซองอยู่บ่มีซองอยู่บ่
อ่าซองงามๆเนาะแบบซองขาวหรือว่า ซองอั่งเปาหั่นนะ
อั่งเปาก็ได้อั่งเปาก็ได้ให้เฮานะมีอยู่บ่
ตุ๊จีนเฮามันเบิดแม่นบ่
เบิดบ่คำบ่
เอ้ยเดือนเดือนน่ะตุ๊จีนผู้ใด
เฮากูจีนก็ได้อะ
เออคำบ่มีเฮาสิไปซื้อเอาก็ได้เฮาเห็นอยู่นำร้านเขา
จัง แม่นตัวนี้บ่มี
โอเคได้แล้วเด้อพี่น้องสิบใบเด้อหนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดเก้าสิบ
โดย
ตอนแรกนะสาวน้อยเพิ่นว่าสิเพิ่นสิไปถอนให้แต่ว่าเพิ่นที่นี่แบบน้ำน้ำแม่มิกเรามีอยู่เพิ่นก็เลยไปยืมมาให้ก่อนแล้วก็
ซองบุญ
เพิ่นจังว่ากันตอนนั้นก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ
อ่าซองขาว จำชื่อ
เอาถือว่าเป็นครั้งแรก ครั้งแรกแหกมาน ที่บริสิได้เอาเงินเอาเงินดอนเออก็เป็นหนี้พร้อมได้เป็นหนี้พร้อมแล้วก็สิได้เอาเงินไปเซอร์ไพรส์ทั้งบ่เตียงเพิ่นนะปีกายนี้เอาเงินเงินบาท
เป็นนี่
ให้เพิ่นอันนะเซอร์ไพรส์อ้ายแล้วก็ปีนี้สิเอาแบบ อยากให้มันแปลกๆใหม่แน่หั้นนะความหมายว่าอ่า ถ้าว่าเป็นสิไปซื้อทองที่หยังเราก็บ่ค่อยมักใส่ปานใด
แล้วบ่ใส่เลย
อ่าเราเราบ่ใส่บ่ลีผู้หนึงบ่ค่อยแบบ อ่าบ่ค่อย
บ่ยาวนี่
บ่มีให้ใส่
บ่
บ่มีใส่
<laughs> โอ้ยก็จะเว้าหลอดว่านั่นกว่า เนาะเออพี่น้องเอ้ย
บอกทางเฮานี่นะมันเป็นบอกไอเอลี่นะ
เออ
เรื่องเรื่องบ่ยากแล้ว
เอ้
เฮาบ่มีใส่เฮาเขาอยากใส่อยู่
ย เออ
บ่ค่อยเจ็บปากได้บ่
เออโอเคไปพี่น้อยว่าสิจบเลยพอดีเพิ่นเอาเงินมาก็เลยเอาไปเลยมื้อนี้ได้แล้วเดี๋ยวไปหาซองหาหยังใส่ เนาะอ่าไปขอบใจเดลาอีกรอบนึงเด้อพี่น้องเอ้ยคิดดอกกำไรก็ได้จังมาว่ากันดอกเบี้ยดอกเบี้ยดอกเบี้ยบ่แม่นกำไร
เลยได้เงินตาต่างประเทศมาได้เลยเด้อ
โดย
เนาะเนาะอยากอยาก
เดี๋ยวมื้ออื่นมื้ออื่นมื้ออื่น
เลย
มีอยู่บ่
มีเลย
อืมโอเคโอเค
ตั้งว่าร้อยหนึ่งพู
ไปพี่น้องไปอีกรอบนึงบ๊ายบายเดี๋ยวเจอกันเนาะเจอกันบื้นสะไพบ่เตียงโดย